ตอนเช้าเนี่ยอากาศก็จะดีมากๆเลยชวนมาวิ่งกันเนี่ยก็ดีเลยครับ
มันเป็นที่แบบออกกำลังกายแล้วก็มีที่นั่งอะ
เป็นพื้นที่สีเขียวที่สวยมากๆค่ะพื้นที่แบบนี้ในกรุงเทพค่อนข้างยากค่ะ
สวนสาธารณะขนาดใหญ่เป็นหัวใจสำหรับคนกรุงมากๆนะครับ AIS ในฐานะที่เป็นผู้นำทางด้านดิจิตอลเราเลยเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาเสริมให้กับสวนแห่งนี้มี Always Connect เชื่อมโลกดิจิตอลเนี่ยเข้ากับไลฟ์สไตล์หรือจังหวะชีวิตของคนกรุงได้อย่างเต็มที่สามารถเข้ามาพักผ่อนนะครับกับธรรมชาติสามารถแวะเข้ามาทำงานทำไลฟ์สไตล์ของคนกรุงให้เหมาะสมได้แต่ว่า AIS ตอนนี้ได้นำ Super Wi-Fi ที่สามารถเชื่อมต่อได้อย่างไม่จำกัดคนกรุงเนี่ยสามารถใช้ได้ฟรีในทุกเครือข่าย
เราก็ยินดีนะครับที่เป็นส่วนประกอบการพัฒนาการออกกำลังเรื่องธรรมชาติของตัวกรุงเทพด้วยกัน
กรุงเทพมหานครขอบคุณทาง Gulf แล้วก็ทาง AIS นะครับก็เป็นโครงการที่ดีมากเลย แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนที่มีความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐเอกชน แล้วทาง Gulf กับ AIS ก็ดีมากนะสนับสนุนตลอดทำให้สวนนี้เป็นสวนระดับโลกได้เลยสวนนี้เป็นสวนที่คนมาใช้เยอะมากว่าตอนนี้วันหนึ่งน่าจะใกล้หมื่นคนแล้วนะขอบคุณมากนะเราหวังว่าจะมีการร่วมมือกันต่อไปสุขภาพดีไม่มีขายครับก็ต้องหากันเอาเองนะแล้วก็ช่วยกันออกกำลังกายครับ
เป็นพื้นที่สีเขียวที่สวยมากๆค่ะพื้นที่แบบนี้ในกรุงเทพค่อนข้างยากสายคอนเทนต์ Gen Z อย่างเราถ่ายไปวิ่งไปอัปเดตทุกสถานการณ์ค่อนข้างรวดเร็วเพราะว่ามีเน็ต AIS มาที่นี่ถึงแม้คนจะเยอะก็ไม่กระตุกเลยค่ะก็ได้ครบทั้งสุขภาพได้ทั้งการติดต่อสื่อสารที่ดีได้ครบทุกรสเลยค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยอากาศก็จะดีมากๆเลย มาวิ่งอยู่เป็นประจำชอบฟังเพลงอยู่แล้ว ก็มีที่นั่งพักให้ที่ให้เดินเล่นอะไรเงี้ยเยอะเลยครับรู้สึกดีมากเลยครับ Wi-Fi ใช้ฟรีของ AIS อะครับเพลงก็เปิดฟังได้รวดเร็วทันใจครับชวนมาวิ่งกันเนี่ยก็ดีเลยครับ
ปกติก็มาเดินแถวเนี้ยครับก็เลยแบบได้มาใช้สวนเบญบ่อยๆมันเป็นที่แบบออกกำลังกายแล้วก็มีที่นั่งเราเป็นเด็ก Gen Z ใช่ไหมพี่ก็แบบเวลาถ่ายคลิปส่งงานออนไลน์ไม่ก็ดูแพลตฟอร์มต่างๆใช้ Wi-Fi ได้มันก็สะดวก
1 2 3อีกทีหนึ่งสุดท้าย1 2 3